ถ้าอยากรู้ว่าผู้ประกอบการรายเนี้ยเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือเปล่า สามารถเข้าไปตรวจสอบดูได้นะคะ ได้ที่เว็บกรมสรรพากรไปดูกันค่ะ
เปิด Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่ารายชื่อผู้ประกอบการจด VAT นะ แล้วก็ Enter นะคะ จากนั้นก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้เข้าตรงนี้เลยค่ะ เว็บกรมสรรพากรนะ มันจะมีคำว่า VAT Info เห็นไหมคะ คลิกเข้าไป จากนั้นนะคะ ก็ให้ใส่เลขประจำตัวผู้เสียภาษี 13 หลัก ซึ่งถ้าเป็นบริษัทเนี่ยก็จะขึ้นต้นด้วยเลข 0 นำหน้า ถ้าเป็นบุคคลธรรมดานะคะ ก็จะเป็นเลข 1 นะ 165 365 หรืออะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่เลข 0 นำหน้านะคะ จากนั้นก็มาใส่สาขาของเขา หรือถ้าคุณไม่รู้เลขประจำตัวผู้เสียภาษี ก็มาเลือกตรงนี้ก็ได้นะคะ ชื่อผู้ประกอบการนะ ก็มาคลิกตรงนี้ แล้วใส่ชื่อกับนามสกุล ถ้าเป็นบุคคลธรรมดานะคะ ที่จดภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย ก็สามารถใส่ชื่อแล้วก็นามสกุลของบุคคลธรรมดานั้นๆได้เลย หรือถ้าเป็นบริษัทนะคะ เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดอะไรเงี้ย ก็ใส่ชื่อของผู้ประกอบการที่เป็นชื่อของห้าง ชื่อของบริษัทได้เลยนะคะ โอเค แต่นะคะ แต่ที่จะให้ชัวร์ที่สุดในการค้นหานะคะ แนะนำว่าให้ไปหาเลขประจำตัวผู้เสียภาษี 13 หลักของเขาดีกว่า แล้วก็นะคะ แล้วเขาเป็นสาขาที่เท่าไหร่นะ ถ้าไม่มีสาขาส่วนใหญ่ก็จะเป็น0นะคะ จากนั้นคลิกคำว่าค้นหาข้อมูล พี่นุชน่าจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็ใส่เลขประจำตัวผู้เสียภาษี 13 หลักเนาะ แล้วก็ใส่สาขาเป็น0 เพราะว่าเขาไม่มีสาขานะคะ เป็นสำนักงานใหญ่ที่เดียวนะ จากนั้นก็คลิกคำว่าค้นหาข้อมูล ถ้าบริษัทนี้หรือบุคคลธรรมดารายนี้นะคะ เขาจดทะเบียนเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะ ข้อมูลตรงนี้ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ แต่ถ้ารายไหนนะคะ ระบุเลขประจำตัว 13 หลักไป หรือระบุเลขประจำตัว 10 หลักไป หรือระบุชื่อผู้ประกอบการไปเนี่ย แล้วก็คลิกคำว่าค้นหานะคะ แล้วมันขึ้นว่าเลขประจำตัวผู้เสียอากรที่ค้นหาเนี่ยไม่ใช่ผู้ประกอบการภาษีมูลค่าเพิ่ม นั่นหมายความว่ารายนี้เขาไม่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไว้ ไม่ใช่ผู้ประกอบการที่สามารถออกใบกำกับภาษีได้ หรือที่เรียกง่ายๆก็คือไม่ใช่ผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ โอเคเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ